เขาจะทำอะไรให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นไหมนะคะเดี๋ยวเรามาฝันกันเลยค่ะว่าพี่ไพ่จะบอกอะไรกับเราบ้างเป็นพลังงานรวมนะคะดวงของหลายๆคนรวมกันนะไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ ไม่ตรงก็ปล่อยผ่านไปนะคะเพราะว่าไม่ได้เจาะจงดวงของใครอย่าจริงจังอย่าเสเรียสกันมากเกินไปค่ะฟังไว้เป็นแค่แนวทางเท่าน,นั้นก็พอนะ,อะมาดูพลังงานของคุณค่ะ The Sun นะคะ The Lover จะล,ลบเบอร์2องใบเลยนะพลังงานของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะพลังงานของราศีเมทุนค่ะือมถ้าจากพลังงานของคุณนะอันที่จริงแล้วนะคะดูเหมือนว่าในตอนนี้คุณยอมรับกับสถานาการณ์ที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณนะเพราะว่าพลังงานของคุณนะ่ะตอนนี้คือความคิดเด่นในเรื่องของความรักนะคะเพราะไพ่เดอะลอเวอร์ขึ้นมาถึงสอใบเลย ตอนนี้นะอย่างที่บีพูดไปนะคะว่าคุณยอมรับกับสถานการณ์ความรักที่หันข้างให้กันหันข้างหันหลังนะคะคุณมีความรู้สึกว่าถ้าหากว่ามันไปกันไม่ได้จริงๆคุณเองก็พร้อมที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปเหมือนกันแต่ถ้าหากว่ามันยังสามารถที่จะไปต่อได้ ตัวของคุณเองก็ยังพร้อมที่จะไปต่อกับเขาเหมือนกันซึ่งนะคะการที่คุณคิดแบบนี้นะ่ะมันก็มาจากการที่ตัวของคุณเองรักตัวเองมากขึ้น t h ะ s ันใบแรกนะคะที่ขึ้นมาเนี่ยคือคุณก็มีเป้าหมายในชีวิตของคุณ ซึ่งเป็นเป้าหมายที่คุณเห็นชัดเจละค่ะว่ามันคือความสุขมันคือความสบายใจมันคือความอบอุ่นนะคะให้กับคุณแล้วก็เป็นความหวังในอนาคตวันข้างหน้าของคุณด้วยเพราะฉันเราเนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณนะคะแคร์ความรักน้อยลงกว่าเดิมหรืออีกในหนึ่งคือคุณแคร์คนคนนี้น้อยลงกว่าเดิมเพราะที่ผ่านมาคุณรักเขามากนะคะให้โอกาสให้อภยัยพยายาม ปรับนะคะหลายๆอย่างเพื่อเขาพยายามทำให้ทุกๆอย่างมันสามารถที่จะเป็นรอยยิ้มนะคะเป็นเสียงหัวเราะเป็นกำลังใจแต่ก็รู้สึกว่ามันยังไม่มีอะไรนะคะที่คุณเห็นว่ามันคือความสุขที่แท้จริงเลยอ่านี่คือพลังงานของคุณแล้วเรามาดูพลังงานของเขานะ justice นะคะอืม j m plus นะ j u s t i c ค่ะพลังงานของคนเกิดวันศุกร์นะคะพลังงานของคนเกิดราศีตุลค่ะถ้าดูจับพลังงานของเขาแล้วนะคะก็ต้องบอกว่าตัวของเขาเองนะคะในบางครั้งเนี่ยเขาแค่ไม่รู้ตัวเองนะว่าเขาทําอะไรลงไปนะคะเขาทําให้คุณผิดหวังเขาทาให้คุณเสียใจคือเขาเหมือนไม่ ไม่รู้ว่าตัวเองผิดแต่ทีนี้นะคะหลังจากที่เ,เคยห่างกันไปเคยหันให้กันไปถ้าเรื่องราวมันเกิดขึ้นถ้าตามทำลายของไพ่น่ะคือเกิดขึ้นในช่วงของเ,อเดือนมิถุนายนะคะหรือว่าเดือนมีนา เดือนสมเนาะเดือนมีนาอะประมาณนี้นะคะมีนากับมิถุนาถ้าตามไทม์ไลน์ของไพ่นะคะก็จะเป็นเดือนประมาณนี้เราก็ต้องบอกว่าหลังจากที่ตัวของเขาเองนะคะได้มีการหันหลังได้มีการหันข้างมีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะเราก็ไม่ได้มีการปรับความเข้าใจกันในณวันนั้นอะเขาเองตื่นรู้นะพอาไพ่จัตเตอรเใบเนี่ยคะ่ะเป็นไพ่ของคนที่ตื่นรู้เป็นไพ่ของคนที่เข้าใจสัจธรรมของชีวิตมากขึ้น เป็นไพ่ของคนที่ตอนนี้เหลือแค่การเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบจริงจจังๆเท่านั้นนะคะเขาเข้าใจแล้วว่าคุณคือคนที่สำคัญเขาเข้าใจแล้วว่าคุณคือคนที่เข้ามาแล้วเป็นความสุขในชีวิตของเขาเพราะพลังงานของเขาในตอนนี้คือมองที่ความถูกต้องนะคะ มองที่ความยุติธรรมมองที่การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้สามารถประครับประคองความสัมพันธ์คู่ไปกับคุณได้นี่คือพลังงานที่โผล่ออกมาในฝั่งของเขานะแล้วมันมีสิ่งหนึ่งนะคะที่ตัวของเขาเองก็ไม่ได้มั่นใจเหมือนกันว่ามันจะเหมือนอย่างทีเ่เขาคิดไหมนั่นคือการที่เขาไม่รู้ว่าในตอนเนี้ย คุณนะคะยังต้องการเขาไหมเพราะเนื่องจากว่าไพ่ The Empress เห็นไหมคะมันมีไพ่ของการผลักนะคะไพ่ของการที่แบบปฏิเสธอืมคือก่อนหน้านี้คุณเคยเป็น The Empress ที่ใจดีนะคะให้โอกาสให้อภยัยทุกอย่างดูเหมือนคุณคือพร้อมมคะ่ะแต่ตอนนี้นะ่ะเขาไม่รู้ว่าเขาจะเข้าใกล้คุณนะคะได้เหมือนเดิมเหมือนที่ผ่านมาจริงๆไหมคุณจะ เชื่อใจเขาได้อีกครั้งหนึ่งไหมคุณจะให้โอกาสเขาให้เขาได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งไหมคือเขาไม่รู้เลยว่าตัวของคุณเนะะี่ยค่ะจะยังคงให้โอกาสเขาหรือเปล่านะคะแต่ถ้าตามหน้าไพ่เนี่ยบีก็บอกได้เลยว่าพลังงานของเขาคือพลังงานของคนที่ตื่นรู้แล้วก็เข้าใจนะ,ะมาตอบคําถามกันนะคะว่าเขาเนะะี่ยค่ะจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอเขาเนะะี่ยค่ะจะทําอะไรให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นไหม พอเมื่อกี้เราพูดถึงการเปลี่ยนแปลงตัวเองใช่ไหมอ่ะแา่บีบอกได้เลยว่าเขากําลังคิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่มาดูซิว่าเขาจะทําอะไรให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นไหมคะ w e offer to นะคะ to r e l อ่าจะ reveal นะ template to fool l The Sun นะคะอ่าใต้สำรับเป็น t J M Place ด้านนี้เมื่อกี้เราได้ในด้านที่เรียกว่าอารมณ์และใจิตใจมันไม่ค่อยคงที่ใช่ไหมคะแต่ในส่วนของคำตอบเนะะี่ยค่ะต้องบอกว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะทุกใบเลยไม่มีไพ่เสียเลยนะทุกคนคือแบบดีทุกใบจริงๆค่ะเขานะคะจะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นค่ะ เราเหมือนตัวของเขาเองก็รอเวลารอโอกาสจากคุณถ้าคุณ say yes o okay, k ให้โอกาสเขานะในการให้เขาได้พิสูจน์ตัวเองเขาก็จะพิสูจน์ตัวเองให้คุณได้เห็นค่ะเพราะว่า w i l l o f Fortune ที่ขึ้นมาตรงนี้มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าคุณทั้งสองคนมีความเป็นคู่กันมานะคะมีความเป็นพมรมลิขิตของการละกันมีความเป็นเนื้อคู่ของการละกันอย่างแท้จริง แล้วเรามาเจอไพ่ World นะเราก็มาเจอไพนะ่ The เ e v i l เนาะเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าความรักในครั้งนี้นะคะตัวของเขาเองก็อยากที่จะให้มันได้มีการเริ่มต้นเราก็เดินไปนะคะจนถึงจุดหมายปลายทางของความสัมพันธน์นี้ด้วยความสุขด้วยความสบายใจด้วยอิสระที่จะทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามันไม่หนักเหมือนเดิมอ่มมันไม่ต้องมาพะวงเหมือนเดิมนะคะตัวของเขาเองนะคะ จะพยายามที่จะทําให้ทุกๆอย่างในความสัมพันธ์เป็นความสบายใจคือตอนแรกนะ่ะเราได้ไพ่เด e ะ u ันที่ขึ้นมาในฝั่งของคุณเป็นไพ่แบบนี้ใช่ไหมต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองใช่ไหมคะแต่ทีนี้ในส่วนของคําตอบอะค่ะก็ได้มาเป็นไพ่ของ เด็ก2คนนะคะในภาพที่มีความสุขร่วมกันเพราะฉันล้อนเนี่ยตัวของเขาเองนะคะก็จะทําให้ความสัมพันธ์นี้ดีขึ้นนั่นคือการที่ทําให้ทุกๆวันนะคะเป็นความสุขแล้วก็เป็นความสบายใจที่สาคัญน,นะคะดูเหมือนมีการวางแผนในการเดินทางในอีกประมาณ3เดือนข้างหน้านี้นะหรืออาจจะเป็นในช่วงของเดือนธันวาหรืออาจจะเป็นในช่วงของเดือนมกรานะคะอ่าในช่วงสเดือนข้างหน้านี้นะคะก็จะมีการเดินทาง จากเขานะเพราะบีมองว่าบางคู่บางคนเนี่ยค่ะอยู่ไกลกันนะคะแล้วก็ขาดการเติมเต็มซึ่งกันละกันอะเพราะว่าห่างกันมากนะคะเวลาก็ไม่ค่อยตรงกันด้วยมันเลยทําให้อะไรหลายๆอย่างในความสัมพันธ์เนี่ยค่ะมันดีขึ้นได้ค่อนข้างยากเหมือนบางครั้งเนี่ยมันดีได้ปรับๆใช่ไหมคะมันก็กลับไปเป็นเหมือนเดิมแต่ในครั้งนี้อย่างที่บีพูดไปในพลังงานของเขาเนาะว่าเขา ตื่นรู้เขาเข้าใจเขาต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในพลังงานของเขาที่เป็นพลังงานของการอยากเปลี่ยนแปลงนะ่ะทุกๆอย่างตัวของเขาเองก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงได้สําเร็จแล้วมันจะมีความสม่ําเสมอมากขึ้นกว่าเดิมแม้ว่าที่ผ่านมานะคะมันอาจจะไม่ได้ทําให้คุณรู้สึกถึงความสม่ําเสมอแต่ในครั้งนี้ถ้าคุณให้โอกาสเขามันจะมีความสม่าเสมอมากขึ้น อืมเพราะมันเป็นพลังงานที่ออกมานะคะในลักษณะที่ดีมากๆเ,เป็นความสุขเป็นความเติมเต็มนะคะเป็นความสุขของการละก,กันในระยะยาวอะ่ะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยตัวของเขาเองก็ตั้งใจนะคะที่จะทําให้ทุกๆอย่างมันออกมาเป็นความสุขมากที่สุดในความสัมพันธ์นะไพ่ออร์คนะคะ Okay. จะต้องได้มีการอันนี้ใต้สำรับนะจะต้องได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะทำอะไรใหม่ใให้เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้แน่นอนค่ะเพราะว่า,าดูเราเนี่ยก็คือก่อนอันนี้คือห่างกันไปใช่ไหมแล้วตอนนี้คือมีการกลับมาแล้วมีการกลับมามีการพูดคุยกันนะคะถึงแม้ว,ว่าที่ผ่านมาสถานการณ์ความสัมพันธ์มันจะดูเหมือนกับว่า มองไม่เห็นความมั่นคงมีความไม่เข้าใจกันมีการงอนกันมีการโกรธกันนะคะมีการไม่พอใจอะไรก็ตามแต่ตอนนี้นะคะทุกอย่างมันดูเหมือนกับว่าได้มีการเจรจากันได้มีการพูดคุยตกลงนะคะสัญญาหรืออะไรก็ตามอะคะ่ะที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะคะในครั้งล่าสุดถ้าหากว่าใครอะคะ่ะยังไม่ได้กลับมา บิ๊กบอดนะเลว่าคนทคนีที่คุณรอเขาอยู่เขาจะกลับมาแน่นอนแต่ถ้าตามหน้าไพ่น่ะบิกกมองว่ากลับมาแล้วนะคะกลับมาแล้วแต่คุณเองก็ยังชั่งใจอยู่คุณก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าควรจะไว้ใจเขาดีไหมหรือว่าควรจะยังไงดีนะคะแต่ไพ่น่ะก็บอกเลยว่าเขาจะทําให้ทุกอย่างดีขึ้นสาหรับความสัมพันธ์นี้นะอืมมันจะมีการเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนจากเดิมมาค่ะให้เป็นสิ่งที่มันดีกว่านะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เขาจะทำให้ความสัมพันธ์นี้เดินไปข้างหน้าด้วยกันได้อย่างราบรื่นนะคะมาดูพี่นางฟ้าค่ะจริงๆเราเนี่ยดูเหมือนกับว่าคุณทั้งสองคนเนะะี่ยค่ะมีแรงดึงดูดเข้าหากันมากพอสมควรเลยนะ ม,มีความชอบในตัวของการรักกันมากมากเลยค่ะถึงแม้ว่าในณนะเวลานี้นะคะความรักมันจะยังไม่ได้บริบูรณ์เนาะมันจะยังมาได้สมหวังนะคะแต่ในเมื่อมันได้มีการเริ่มต้นใหม่แล้วตัวของเขาเองก็ตื่นรู้เข้าใจนะคะตอนหนักถึงความสําคัญของความสัมพันธ์นี้แล้วคุณลัะเขาก็ต้องได้มีการศึกษาดูใจกันค่ะแล้วความสัมพันธ์นี้นะ่ะ ถ้าหาว่าใครเป็นคู่ชีวิตกันไปแล้วนะคะการเป็นคู่ชีวิตของคุณและเขาก็จะได้ดําเนินต่อไปค่ะหรือถ้าใครยังไม่ได้เป็นคู่ชีวิตกันคุณและเขานะคะในอนาคตก็มีโอกาสที่จะได้เป็นแบบนั้นการอา่อการกลับมาของคนเก่าๆการวนเวียนของคนเก่าๆนะคะเพราะฉันเราเนี่ยมันชัดเจนเขาว่ากับความสัมพันธ์นี้นะ่ะ เรื่องราวต่างๆนะคะมันจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะเร็วๆนี้ของไพ่นะ่ะหมายถึง3เดือนไม่เกิน6เดือนนะถ้าตามกําหนดเวลาของไพ่นะจะอยู่ในเกณฑ์3เดือนไม่เกิน6เดือนนะคะเราบีก็มั่นใจได้ว่ามันจะดีขึ้นกว่าเดิมค่ะเพราะตัวของเขาเองเข้าใจอะไราในชีวิตในเรื่องของความรัก มากขึ้นหรือจะเรียกว่าเขาโตมากขึ้นก็ได้ในความรักนะคะเพราก่อนหน้านี้น่าก็ดูเหมือนเด็กดื้อใช่ไหมแต่ตอนนี้นะคะีค่ะเขาคิดอะไรได้มากแล้วเรียนรู้จากความรักในครั้งนี้ได้เยอะแล้วนะมาดูวันเกิดวันที่นะคะเราก็ราศีนะราศีสิงห์นะคะหรือคนที่เกิดวันที่ห้า ราศีกุมนะคะหรือคนที่เกิดวันที่11ราศีตุลหรือคนที่เกิดวันที่7ราศีพิจิกนะคะหรือคนที่เกิดวันที่8คนที่เกิดวันที่31ค่ะส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะก็มี82 68เลข1เลข18เลข14 26และ44ค่ะ โอเคนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ